เงินหาง่ายจริงๆเพราะคุณเสกมันได้ เทคนิคนี้คุณสามารถเลือกที่จะเสกเงินเท่าไหร่ก็ได้ แต่ผมจะสาธิตเลือกการเสกเงิน 1 ล้านบาท เป็นตัวอย่าง ขอให้คุณหากระดาษเปล่าๆ มาวาดรูปตามภาพนี้ จากภาพข้างบน คุณตั้งใจว่าจะเสกเงิน 1 ล้านบาท 1. คุณจะหลับตาแล้วจินตนาการว่าคุณไปอยู่ที่อื่น โดยไปอยู่ในฉากเหตุการณ์ที่คุณได้รับเงิน 1 ล้านบาทแล้ว ฉะนั้นจงสร้างเหตุการณ์ว่าคุณกำลังอยู่ที่หน้าตู้ ATM แล้วเสียบสมุดเข้าไปอัปเดตแล้วพบว่ามันมีเงินเพิ่มมา อีก 1 ล้านบาท 2. ในขณะที่หลับตาอยู่จงสร้างความรู้สึกที่คุณมีมันแล้ว และตามมาด้วยความรู้สึกขอบคุณ หรือสำนึกคุณสำหรับเงินก้อนนี้อยู่กับความรู้สึกนี้ราว 30 วินาที 3. ลืมตาขี้นใช้ชีวิตของคุณต่อไปในระหว่างวันให้มันตอกย้ำว่า ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน 50 ครั้ง 4. ฝึกทำข้อ 1-3 ต่อไป ให้ครบ 14 วัน โดยดูวิดีโอนี้ให้ครบ 14 วัน ขอขอบคุณความรู้จากอาจารย์วันชัยเรืองประชาวิทย์ ยังมีวิดีโอสาระความรู้สำหรับคุณนะครับ